มัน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 ทำอะไรกันอะ
ไม่ตำรวจมันอ่ะมันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้เว้ย
แบบไหนวะ
ไอ้ไอเฮียเบิร์นอ่ะ มันเล่นตำรวจมันโลแก๊งเลย
ใช่ไหม
หนึ่งอ่ะมันเล่นชนคนยับเลย สองคือแม่งด่าด่าสวนด้วยนะ ไอเฮียไอเฮียมันนั่งด่าแบบไอไอโอมาบอกว่าเหมือนไอโอมามันพูดดีๆด้วยใช่ป่ะแล้วไอเฮียเบิร์นมันบอกว่าข้องอะไรเป็นหน้าสอนอะ มันเล่นเล่นตำรวจที่ไหนไอ้เงี้ย
แล้วตอนนี้มีปัญหาอะไร
อ่ะแล้วปัญหาบานปลายคือ ตอนเนี้ย ฝั่ง LK มันตีตำรวจใช่ป่ะ
เออ
มันไม่พอใจตำรวจไงแล้ว แล้วมันจะโดนจับ แต่เฮียเบิร์นอ่ะตอนเนี้ยมันไม่โดนโทษอะไรเลยเว้ยมันให้รอนายอินรอนายอินอย่างเดียวใช่มันแก้
ตำรวจ
มันไม่ยอมตัดสินหน้างานใช่มันบอกให้รอนายอินแต่ว่าฝั่ง LK มันตัดสินได้เลยไง
แต่แต่ฝั่ง LK อ่ะต้องการที่จะให้ไอไอตำรวจ
ใช่โดนโดนไปโดนไปด้วยอ่ะมันไม่ได้โดนแค่พินัยอยู่แล้วอ่ะโดนมันขนาดเนี้ย แล้ว
ทำอะไรผิดก็โดนไปตามนั้นไงใช่ไหม
แล้ว แล้วใช่แล้วล่าล่าสุดอ่ะล่าสุดอ่ะมัน ล่าสุดอ่ะ LK ไปหาหน้าสนอมันเลยถามที่พูดกับโอมาว่าใครไม่ได้พูดเอ่ยชื่อนะ ใครคล้องอะไรวะใครคล้องอะไรวะไอ้เบิร์นก็ตอบดิมาดิ
ฮะ
ก็ใส่กันดิตอนนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
ก็ตีกันเลยก็มันพูดอ่ะ แล้วแล้วก็เลยถามสอนอไอ้แบร์ไอ้แบร์มันบอกมันยศใหญ่ใหญ่สุดตอนนี้ใช่ไหม ก็เลยถามว่าแค่พักงานไอ้เฮียเบิร์นอ่ะ มันไม่ทำให้สอนอแย่ลงหรอกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ยอมตัดสินสักทีอ่ะเข้าใจไหม มันก็บอกให้รอนายอินรอนายอินไอ้เหี้ยฝั่งนี้มันก็ร้อนมันรอไม่ได้ดิ
โดนปงโดนปลดออกไปเลยถูกไหม
เออมัน
แต่เขาก็ไม่ทำ
เออเขาบอกเอาแต่บอกว่าโทษหนักโทษหนัก
จริงๆถ้ามันเป็นแบบ หลักๆเลยถ้าหน้างานเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ก็ต้องโดนปลดโดนโดนโดนหลายอย่างนะ
ใช่เพราะเพราะว่าแบบไอ้ไอ้เหี้ยมันแค่พักคนตำรวจไม่ดีอ่ะมันมัน save สอนอด้วยอ่ะ
ใช่คนอื่นก็จะได้ไม่ต้องซวยคือตอนนี้
ใช่ใช่
ไปหมดเลยว่างั้นเถอะ
เออเพราะเพราะแบบเอาแต่บอกว่าตัดสินไม่ได้ตัดสินไม่ได้อะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะบอกนายอินไม่อยู่อยู่อย่างเดียวเลยต้องรอนะต้องรอนะแล้วฝั่งนี้ไม่ร้อนเลยดิ ไม่คงรอได้อ่ะ
แล้วก็เลยกระทืบตำรวจ
ใช่แบบว่าอารมณ์แบบว่าฝั่ง ฝั่งนี้เสนอไปว่า อ่าเดี๋ยวรอน้ามารอนายอินมาค่อยคุยพร้อมกันมันไม่เอามันจะเจลเราอย่างเดียวเลย เจลโอเคอ่ะแล้วก็
แต่
แต่นายอินไม่โดนอะไรอ่ะ
แต่ก็คือจะเจล
ก็คุยกันไม่เคลียร์ไง
เออ
ฝั่งนู้นจะเจลเอาง่ายก็คือ LK นั่งห้องขังเฮียเบิร์นนั่งห้องแอร์
โอ้
เย็นฉ่ำอ่ะ มันเลยไม่ยอมมันอ่ะแค่นั้นแหละ เนี่ยมันเอาคนบ้าเนี่ยตอนนี้ บ้าหัวมันห่อกันแล้วเนี่ย
มันคิดอะไรอยู่
มันไม่รู้แนวไหนก็ไม่รู้เนี่ย มันวันนี้มันเดือดจริงตำรวจตัดสินใจหน้างานไม่ได้อ่ะ
เด้มันบั๊กหรือเปล่า
เพราะอย่างน้อยมันควรมีรองไงเวลานายอินไม่อยู่อ่ะเผื่อเวลาอะไรเงี้ย
ปกติเป็นแบร์
เออแต่ไอแบร์เออแบร์มันไม่ตัดสินใจไง แบร์บอกว่ากลัวโดนแบบว่า กลัวโดนแบบรอบก่อนอะไรมันไม่รู้
ไอ้เหี้ยมึงรั่วแบบว่า
แต่ทั้งที่ในเบอร์มันผิดแบบทรง
ลองสอบไปกลางถนน
มันบอกว่ายังไงก็โดนโทษร้ายแรงอยู่แล้วเข้าใจป่ะ ยังทำไมสู้ตอนนี้เราไม่ไม่พักไอ้เฮียเบิร์นไปก่อนแล้วค่อยรอนายอินมาอีกทีอะมันก็ไม่ทำ ถูกป่ะ
ถ้าทำแบบนั้นก็คือไม่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ใช่ยังไงก็รู้อยู่แล้วว่ามันโดนโทษร้ายแรงอ่ะ ก็บอกกับเราเองว่ามันโดนโทษหนักกว่านั้นอยู่แล้วอ่ะ get ป่ะแต่ตอนนี้แค่โทษเบาเบาๆแค่ว่าพัก พักให้เป็นตำรวจอ่ะ ยังทำไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยแล้วโอเคมันจะเชื่อได้ไงว่ามันจะโดนหนักกว่านั้นอ่ะ
ก็คือ LK เนี่ยต้องการให้อ่ะสมมติพักไอไออ่ะรอได้นะแต่คือพักไอเบิร์นด้วย
เออ
จะรอนายอิน
อ่า
แล้วทีนี้ตำรวจอ่ะไม่พักไอเบิร์น
ใช่ แต่ตัดสิน LK ให้โดนนู่นโดนนี่แล้วอ่ะ
อ่าแต่ไอเบิร์นยังไม่โดนตัดสิน
ใช่นั่งห้องแอร์เย็นฉ่ำ
กูพอเข้าใจแล้ว ไม่แปลกหรอกที่จะข้างทำไมมันไม่พักไปก่อนมันก็แค่พักไปแล้วก็รอ
ใช่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วแล้วตำรวจมันไม่ได้ดีเข้าใจป่ะ ตำรวจแม่งไม่ดีอ่ะ ไอ้เหี้ยแต่ไม่ยอมพัก
ไม่ได้มีใครเสียหายอะไรไง
ใช่ใช่ใช่
ตำรวจเลยเพื่อนสงสารเขาไอเทลกูตัว
มันไม่กล้าตัดสินใจไง
ใครไม่มีประกันไหมครับ
ไอเทลมึงไปเป่าหัวอะไรมาอีกน่ะ
ผมลองถามดิกูกูด่าตำรวจ
ตัวให้
ไม่ไอเทลคนเดียวเลยนะที่สั่งให้ด่าตำรวจอะพวกผมพยายามห้ามเพื่อนกันตลอดว่าอย่าด่าตำรวจ
อันไหนไหนตำรวจขอพูดมาหน่อยครับขายบัตรประกันหนึ่งใบหนึ่ง M
อย่าด่าตำรวจเลยเพื่อนโหเขาก็ช่วยเราเยอะเพื่อน
ขาย ตรงนี้ครับไปซื้อที่อื่นไม่ได้นะครับซื้อตรงนี้เท่านั้นหนึ่ง M
เดี๋ยวได้ยินมาน่าจะได้คุยกันอีกอ่ะ
อย่าด่าตำรวจเลยเพื่อน
ยาวอะ
ขายบัตรประกันจำนวนมากครับตำรวจ
มันต้องมีคนตัดสินใจอ่ะเผื่อนายยินไม่อยู่อย่างเงี้ยไม่งั้นตายอ่ะ
ไม่งั้นภาพนี้ว่ะ
เออเพราะว่าโอ้
เข้าใจแล้ว
เฮียเบิร์นไม่ได้โหดจัดแบบว่าช่วยสิบเคสคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย get ไหมที่ตำรวจมันจะแบบดึงเอาไว้แบบว่าปกป้องไว้อ่ะแต่นี่มันทำตัวไม่ดีเลย มันเล่นเหมือนแก๊งเลยอ่ะ
ครับเฮียมีประกันใช่ไหมครับโอเคมีนะ
งงเหมือนกันทำไมเขาไม่พักรอนะ
อย่าตีกันเลยเพื่อนอย่าตีกันเลยเพื่อนโอ้
เพราะแบบเขายังกล้าพูดกับเราเลยว่าแบบ อ่าเฮียเบิร์นอ่ะโดนโดนโทษหนักกว่านั้นอยู่แล้วอ่ะแต่แค่พักงานชั่วคราวเขายังไม่ทำให้เลย แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าว่าเขาจะโดนโทษหนักกว่านั้นอะ
ไม่ไอเบิร์นมันอยู่ในนี้ไหม
ไม่ให้ด้วย
อยู่เปล่า
ไอเบิร์นอยู่ไหม
ตอนแรกมันอยู่ในสอนอไม่ใช่เหรอลุง
ไม่รู้ไงมันได้ส่งมาปะล่ะ
มึงจะล่าทีละคนเลยเปล่าชุบมาทีละคนอ่ะ
แล้วแล้วเด้งดิแล้วเด้งดิโหแล้วเด้งดิ เด้งดิเดี๋ยวกูเด้งสวนแล้วเดี๋ยวกูบาดิกูเด้งสวนแล้วเดี๋ยว
ขายบัตรประกันหนึ่ง M ครับ ขายเฉพาะตอนนี้นะครับ
เฮ้ย
ไอ้เฮียข้องไรเด้งอ่ะ
ไปมึงถาม
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ คุณตำรวจแต่ว่ามันจะ
ปัญญาอ่อนชิบหายมึงถามวันนี้ใครมีบัตรประกันเผื่อเออแล้ววุฒิหาย เฮียนี่พูดไม่หยุดเลยสัตว์
แยก ถือถือถือแยกถือแยกเลยถือแยกถือแยกดู ถือแยกดูถือแยกดูเลย
อย่าห่อเพื่อนนะ ถือแยกดูเลยใครไม่มีบัตรประกัน
ว่ายังไง
แค่ดูนะแค่ดู อ๋อไม่มี
อะไรนะ
แต่แต่ตำรวจมันคดีเยอะจริงมันโพสต์ด่าในทวิตด้วย
อะไรครับ
แล้วตำรวจยศใหญ่เขาได้ทราบหรือเปล่าเนี่ยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ย
เขาก็ทราบมาทั้งสนอแต่ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยทั้งที่แม่งหนักหนักเรื่องหนักชิบหายเลยเนี่ย
เฮ้ยเช็คแล้วโอมา
มีแต่มีที่ไหนตำรวจนั่งโพสต์ทวิตด่า
โอ้คนนี้พกสองใบเลยเหรอกลัวขนาดนั้นเลยเหรอนี่
เฮ้ยมึงอย่าเอาอาวุธเขาหายนะดูบัตรประกันเขาด้วย
ดูบัตรประกัน
กองที่เดิมมาแหละกองที่กองที่เดิมมาแหละ
เพราะตอนแรกก็มาคุยหน้าสนอกันอีกรอบอ่ะนั่นอ่ะแม่งพูดมาดิก็เปิดเลย
ตำรวจเขาฟังมุมมึงหรือเปล่ามันต้องฟังสองมุมของแบบ
ฟังฟังแต่เขาบอกว่าเขาตัดสินใจไม่ได้เขาก็สู้เขาฟังเขาฟังแบบ ฟังร้อยเหตุผลอ่ะแต่สุดท้ายเขาก็ยื่นมาว่าตัดสินใจอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ตัวเสี่ยวหนีเว้ย หนีดิ
ขอโทษนะครับคุณตำรวจ
ถ้าตอนนี้มันไม่มีใครตัดสินใจอะไรได้มันก็อยู่อย่างเงี้ย
ยุ่งกับคนตำรวจตำรวจคนอื่นแล้ว
นู่นอะคุยกันแล้วมั้ยเนี่ยนู่นอะซ้ายมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงมีรุ่นใหญ่มาคุยแล้ว
ไอ้รถเขียวอะ อะไรวะเป็นไงบ้างวะ
คนนี้บัตรประกันอะกลับไปเอาบัตรมาแล้วก็กลับมาโดนห่อเอา
ต้องเดี๋ยวกูเอาให้ไปเอามา
กระเป๋าอะไรบอกไป
เลขเลย เอาเรามา
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าอะไรมา
เออไม่ใจเย็น
เขาหนี
หนีเฉยเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะหนีอีกอ่ะ
เดี๋ยวให้อาวุธ
หนีก็บาไปอีกอ่ะ
ก็กระเป๋าเลยครับเดี๋ยวให้ให้ยืมบัตรประกันก่อนก็ได้
มาให้
โอ้ไม่ได้ไม่ไม่ยัดอะไรให้ตำรวจหรอก
ใจเย็น
ตำรวจไม่ต้องระแวงหรอกครับเดี๋ยวบัตรประกันให้
คนนี้นิ่งนิ่งไว้เหอะ
ได้ยินไหมเอาเอาบัตรประกันให้กระเป๋าอะไรเดี๋ยววุฒิหาย
พี่เหนียวกู
เขาระแวงอะไรวะ
พี่ห้ามไม่ได้วะ
ตอนนี้กูว่าตำรวจน่าไซโคนกันแล้วในหัวร้อยเปอร์เซ็นต์
เออห้ามไม่ได้
เขาจากประสบการณ์ที่เคยเจอเรื่องประเภทนี้มาเยอะตอนเนี้ย ไม่มีใครเข้าใจเรื่องของฝ่ายตรงข้ามหรอกโลกมันหมุนรอบตัวเองนั่นแหละ ฝั่งมึงและฝั่งตำรวจอะ
รออะไร
คนคิดแบบเป็นกลางไม่มีอยู่จริงหรอกถ้ามึงไม่คุยกัน สุดท้ายฝั่งตำรวจก็จะคิดแต่ฝั่งเขามึงก็จะคิดแต่ฝั่งมึง
รออะไรรอสุดท้ายก็ต้องคุยกันอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไงถ้าไม่คุยกันคุยไม่รู้เรื่อง
ไม่แต่ตอนนี้ไม่คุยไปก็เท่านั้นมันยื่นคำขาดมาว่ามาว่าตัดสินใจอะไรไม่ได้
คนละมุมอะตอนนี้ตำรวจก็คงไซโคนกันในหัว
ไปหนึ่งไปหนึ่งโต๊ะเอ๊ะไม่ได้กรีดไม่ได้กรีดไอไฮอยู่ไหนอะศพไอไฮอยู่ไหนเอาเอามาเนี่ยมาเนี่ย
คนคุยได้ไม่เอามาคุยใหญ่เดี๋ยว
เว้ยมันบอกไอ้แบร์ใหญ่สุดไอ้แบร์ยังคุยไม่ได้เลยไอ้ซับ ยืนยืนคุยกับไอ้แบร์เป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ ไม่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย คุยกับใครได้บ้างอะตอนเนี้ย คุยหมดแล้วคุยทุกคนอ่ะ คุยก่อนตลอดอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตรงนี้มีสิบศพตำรวจมี
ประชาชนที่งานดำฟรีเฮีย
ปูเดียดว่ะปู
ผมจำได้นะพี่ตอนที่ไปสมัครตำรวจอ่ะเขาจะถามว่า
มันเอ๋อไปเลยเฮียขนาด
รับแรงกดดันได้ไหม
ไม่ได้เลยควาย
เขาก็ถามอยู่นะ
เว้ยเหนียวมึงซ้ำศพด้วย
ไปซื้ออันนี้หน่อย
ปืนสามศพ
ไอเหนียวไม่ซ้ำศพว่ะโหดว่ะ
เพื่อน
พี่เดียว
ฮัลโหลครับถ้ารับแรงกดดันได้ไม่ต้องเป็นตำรวจนะครับ
นะแยกมาดิ
นี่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 
ไอ้ขับขับวางขับรถไปทางขวาได้ปะไหนใครวะยศยศใหญ่อ่ะซับ
ใครมา
ยศใหญ่อ่ะซับ
อ่าไอไฮมันมัน
ไฮโคล่าไป
ยศไอไฮนี่อ่ะ
อ๋อตำรวจไอ้นี่
ใช่ใช่ใช่
ลองช่วยไปดิคุยได้หมดอ่ะตอนแรกก็คุยกับแบร์ไว้
ไม่ตอนแรกคุยคุยคุยแบร์แทนที่จะตัดสินให้มันจบจบไปเลยเว้ยเพราะมันผิดอยู่แล้วอะ
มันมันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้างานมันเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วไงเข้าใจไหมครับแต่เขาตัดสินใจไม่ได้
แล้วอันนี้มันผิดหน้างานจริงๆมันหน้างานก็ทำหลังหลังหลังรับหลังก็ทำ
คือคือขอแบบสรุปสั้นๆได้ไหมคะ
อ้าวให้ให้นี่เพิ่งมานะ
ใช่ให้
คือเรื่องของเรื่องอ่ะมันเกิดมาจากอ่าเฮียเบิร์นะครับเขาด่าด่ากับประชาชนแล้วก็มีมีพฤติกรรมไม่ดีอะครับโพสต์ทวิตด่าแก๊งอะไรเงี้ยครับใช่ไหมครับ
อ่าก็คืออันนี้โพสต์ทางโพสต์ด่าทาง lk ถูกไหม
ใช่ครับอันนี้ฝั่งผมนะเดี๋ยวไปถามฝั่งตำรวจอีกทีก็ได้เดี๋ยวเรื่องไม่ตรงกันก็อันเนี้ยฝั่งผมก็ไม่พอใจผมก็เลยเล่น story จบก็มาคุยหน้าตำรวจว่าตำรวจมีอะไรเปล่าอะไรเงี้ยแต่ทำไมทำตัวอย่างนั้นอะไรเงี้ย get ไหมครับแล้วแล้วก็เฮียเบิร์ดก็ยืนยืนอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วไอ้เดี๋ยวมาปุ๊บไอ้เดี๋ยวเลยถามว่าใครข้องอะไรไหมเพราะว่าล่าสุดอ่ะไอ้ไอโอมาไปไปคุยกับเฮียเบิร์ดว่าอะไรนะใน story อ่ะ
ไปบอกเขาว่าคำพูดมีราคา
อ่าไอโอมาไอโอมาพูดอย่างเงี้ยว่าเขาพูดมีราคาแล้วเฮียเบิร์ดก็เลยบอกว่าข้องอะไรไปสอนอได้เลยไอ้พูดมากอะไรพวกเนี้ยใช่ป่ะไอโอมาเนี่ยพูดอย่างเงี้ยตำรวจที่ไหนพูดอย่างเงี้ย
แล้วแล้วน้ำเสียงคือมัน
อ่าแล้ว
เป็นปกติ
แล้วล่าสุดไอ้เหนียวก็เลยมาหาสอนอก็เลยถามว่าใครข้องอะไรเปล่ามันก็เลยพูดว่ามาดิ lk ก็เลยเปิดเลยแล้วก็ระหว่างเปิดปุ๊บผมก็แยกตัวไปคุยกับแบร์หรือยศใหญ่อะไรเงี้ยครับแบร์ยศใหญ่ไหมก็คุยกับแบร์
ใหญ่อ่าคุย
ผมก็คุยหาทางออกไอ้ซับครับคุยกับไอ้แบร์ก็หาทางออกกันก็บอกว่าเออถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันหนักบานปลายอ่ะก็ตัดสินหน้างานแค่ว่าให้เฮียเบิร์นอ่ะพักงานไปก่อนก็ได้ระหว่าง lk ก็รอตัดสินจากในอินอะไรเงี้ย
เพราะเขาสมมติว่านะตอนนี้คือถ้าให้พี่เบิร์นพักงานไปก่อนแหละแต่
ใช่
คือแต่คือโทษของตำรวจเนี่ย
ใช่ครับมันโดนหนัก
จริงๆ
ใช่ใช่ผมผมเข้าใจผมเลย
เอาแบบนี้ได้ไหมเอาแบบนี้ได้ไหมก็คือตอนนี้เดี๋ยว
ตลอยตลอย เอาง่ายๆที่เรามาทั้งหมดอ่ะ lk มันก็แค่ต้องการให้ตำรวจพักงานไอ้เบิร์นแค่นั้นเลย
อ่ะโอเค
แล้วก็เดี๋ยวรอนายอินมา
ใช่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 
แต่คือ
เพราะว่า
คือตำรวจที่มีอยู่ตอนเนี้ยเขาก็ไม่ยอมพักไอ้เบิร์นคือคือมันแค่ต้องการให้พัก
เอาไว้อยู่
แล้ว
ก่อนแล้วก็เออพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวนายอินมาเนี่ย
ใช่ครับผม
คุยกันมา
ใช่เพราะว่า
ยังไง
งั้นถ้าสมมุติว่า
แต่คือตำรวจเขาไม่พักไง
ใช่แล้วก็จะจับก็ก็จะจับอ่าคนตีตีอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าพวกผมเลยไม่โอเคกัน
ฝั่งของตำรวจก็คือมีเรื่องเหนียวด้วยถูกไหม
ใช่อันนั้นเรื่องไอ้เหนียว
อ่ะก็คือเอางี้แฟร์ๆก็คือเดี๋ยวทางตำรวจพักงานพี่เบิร์นไว้ก่อนถ้าสมมติให้โอเคอยากให้ปลดยศหรืออยากให้ทำอะไรอ่ะก็ทำตามที่โอเคต้องการไปก่อนจนรอพรุ่งนี้นายอินตัดสินใจได้
คือคือคือทาง
แค่พักแค่
ใช่แค่พักครับคือคือทางผมอ่ะไม่ใช่ไม่ต้องตามอะไรผมเลยแต่ผมแค่
คือคือตรงนี้โทษอ่ะโอเคเขารับทราบแล้วว่าเออยังไงอ่ะตำรวจที่มีพฤติกรรมแบบเนี้ย มันโดนมันโดนนั่นนู่นนี่
ใช่มันมันสบายใจครับ
โดนปลดโดนอะไรมันสบายใจอยู่
เพราะว่าสิ่ง
ต้องการให้ปลดก่อน
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่แบร์ให้คำตอบผมมาคือไอ้นี่ไงแบบว่าโดนอ่าเขาเรียกอะไร
เถียงเรื่องใบกลับมาเอาใบฝั่งเรา
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ครับแล้วก็บอกว่าต้องรอในอินรอในอินรอในอินคือคือฝั่งพวกผมเป็นประชาชนไงครับคือผมไม่รู้ว่าต้องรออีกนานเท่าไหร่
ถ้าถ้าตอนนี้ฝั่งตำรวจก็พักงานพี่เบิร์นไปก่อน
เดี๋ยวไปคุยวงนั้นก็ได้ครับเราได้คุยกันละ
ฝั่ง lk ก็ เล่นตาม story ไป
ก็เดี๋ยวลองคุยกันดูก็ได้ครับ
ไม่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 ตอนนี้ก็ไปบ้านนายกเพื่อนไปฟังโทษนายกเขาจะให้โทษเราเพื่อนไปไปไป
ไม่ได้ไป
อย่าไปสนใจตรงนี้ไปไปเพื่อนบ้านนายก
บอกแล้ว
ไปแล้วโดนเพื่อนไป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 รับโทษ
แล้วใครไปเรียกมันไปอ่ะ
มีมีคนประกาศครับ บางวัน
นั่นแหละใครเรียกมันไปเนี่ย
ไม่ไม่รู้นะ
ไปไปบ้านนายกกันเลยเพื่อนหน่วยงานเขาแจ้งเราไปเถอะเพื่อนถ้าเขาไม่แคร์เราไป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 นี่ไปเลยเพื่อนไปอย่าไปสนแคร์อย่าโนแคร์ไอ้ใหม่ไม่ต้องคุย
ถึงเวลาแล้ว
เลิกคุยเลิกคุย
ไอเดี๋ยวไอเดี๋ยวรับกูไปด้วยดิ
ไอ้เดี๋ยว
เออว่าไง
มึงเห็นไหมน่ะ
นู่นน่ะบอกแล้วมันบานปลายแล้วถ้าไม่มีคนแก้ปัญหาหน้างานได้อะ
ที่กูพูดมึงไปเมื่อกี้
เออ
สุดท้ายแล้วมันมีแต่คนมองฝั่งตัวเองนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
คู่อ่ะ
เอาแบบตรงๆนะฝั่งฝั่งในส่วนผมอะมันผิดอยู่แล้วไงมันผิดกันทั้งคู่แต่แค่ว่า ตำรวจไม่มีคนที่ตัดสินใจหน้างานได้อะ เก็ตป่ะ มันเลยแบบบานปลายอะ
เอาตรงนี้ก็คือเดี๋ยวฝั่งตำรวจตอนเนี้ยถ้าฝั่งของถ้า เดี๋ยวตำรวจพักงานพี่เบิร์นไปก่อนจนพรุ่งนี้ในอินตัดสินโทษแล้วเดี๋ยว ค่อยลงโทษพี่เบิร์นตาม
แต่ตอนตอนนี้ผมไม่รู้ว่าฝั่งผมจะโอเคหรือเปล่านะเพราะว่าล่าสุดมันก็โดนไปกันมันก็น่าจะเดือดกันแล้ว
ก็ก็ถ้าตอนนี้
ลองลองคุยกันก่อนไหมครับตำรวจ ตำรวจลองคุยกันก่อนไหมครับ
ได้แล้ว
เบียว
โอเค
ฟังฟังฟังกูฟังกูเลิกเบียวกันดิมันไม่มีโดนบงโดนใบอะไรกันหรอกคือแค่พวกมึงคุยกันมึงโตเป็นควายกันแล้วจะมา
ใช่ครับลองไปคุยกันก่อนไหมครับหรือว่าไงครับ
มั้ง แต่จริงๆเรื่องนี้จะไม่เป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าตำรวจแค่พักงานนะเบิร์นแล้วก็เดี๋ยวรอนายอินมาก็จบแล้ว
แล้วก็
ไปกันใหญ่ต้องต้องฟังสองมุมอะ
อยากให้หลังจากเนี้ยแบบอะไรที่มันเป็นหน้างานจริง ๆอ่ะมันความผิดซึ่งหน้าอยากให้ตัดสินใจเลยนะไม่เอาแบบเนี้ยถ้ามันร้ายแรงจริง ๆ อยากให้เป็นแบบนี้
ก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทางตำรวจเดี๋ยวทางตำรวจไปคุยกับน้าละกันว่าถ้าสมมติมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแผนสำรองจะเป็นยังไงโอเคไหมเพื่อที่จะแฟร์กับฝั่งประชาชนด้วย
ใช่ครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันควรมีตั้งแต่แรกไง
ได้ครับฝั่งอันนี้ตำรวจขอโทษแล้วเดี๋ยวตำรวจ
เมื่อกี้ผมแจ้งไปแล้วว่ารอคุยกันนะทีเดียวแต่ไอ้ต้นคดีต้นคือที่มาคุยต่อเนี่ยคือมันมีน้องน้องฝั่ง lk ตายสองคนไม่ใช่หรอ
ใช่ครับอันนั้นอันนั้นส่วนของตำรวจเลยครับตำรวจจะดำเนินคดียังไงก็แล้วแต่เลยครับเรื่องใบหรือว่าอะไรก็
ที่ว่ามันเริ่มจุดตรงนี้ได้เนี่ยก็คือเนอ่ะมีการบัฟหน้าสอนอกับตาเบิร์นอยู่ในข้างในถูกไหม
อ่ามันมันเริ่มจากไอ้นี่ไม่ไหนนาย
ไม่เมื่อกี้กูไปด่าอีกล่าสุดเมื่อกี้กูไปใส่มาอีก
อ่า
นั่นแหละครับ
ครับ
ผมล็อกแขนน้องนายนายใช่ไหม
แต่แต่ต้องบอกบอกก่อนนะครับที่มันมีอารมณ์อย่างนี้เพราะว่าในอ่าเฮียเบิร์นไม่ได้โดนอะไรเลยนะครับมันเลยไม่พอใจ
ใช่
มันมันโดนอยู่แล้วแต่แค่
เนี่ยเนี่ยเราเนี่ยเราก็บอกว่าโดนอยู่แล้วเราโดนอยู่แล้วเราโดนอยู่แล้วเราคุณบอกโดนอยู่แล้วโดนอยู่แล้วโดนอะไรครับผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
เยอะขนาดนั้นเหรอครับพวกผมต้องรอ
พอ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 นายเงียบก่อนคือตอนนี้คือปัญหาเรื่องมันจะไม่ไม่บานปลายถ้าเกิดว่าตอนนี้คือฝั่ง lk เท่าที่ผมฟังมานะมันก็แค่ต้องการให้พักงานนะเบิร์นก่อนไม่ได้ต้องการไม่ได้ให้โดนแบนนะหรือหรือปลดยศหรืออะไรเลยนะก็แค่พักมันไปก่อนนะแล้วก็ค่อยรอนายอินมาเคลียร์นั่นคือสิ่งที่ lk มันต้องการใช่ไหม
ใช่ครับแค่นั้นแค่นั้นเลย
แค่พักอ่ะถ้าจะบอกว่ารอนายอินรอได้แต่แต่มีข้อยกเว้นไงต้องพักนะเบิร์นก่อนคือมันต้องการแบบนี้อ่ะพักนะเบิร์นก่อนแล้วเดี๋ยวนายอินมาคุยกันก็แค่พักนะเบิร์นคือนะเบิร์นไม่ได้โดนขังไม่ได้โดน jail
ใช่ครับ
ไม่โดนบำเพ็ญไม่
แล้วหลังหลังหลังจากนั้นจะ jail หรืออะไรก็ทำไปครับผมแค่ขอขอแค่นั้นเอง
คือที่มันคลั่งเพราะว่านะเบิร์นไม่ไม่โดนพักไงก็แค่พักมัน
เรื่องไม่โดนไม่โดนอะไรอะไรเลยครับ
อ่ะอันนี้ก็คือทางตำรวจตกลงให้เป็นตามนี้พี่เบิร์นโดนพักงานค่ะแต่ก็ขอฝั่ง
พูดพูดในมุมมุมตอนนั้นเนี่ย
ตอนแรกตอนแรก
เพราะว่าตอนตอนนั้นอ่ะคือคุณบอกว่าบอกผมว่าต้องรอนะรอนะเดี๋ยวยังไงเคสนี้ยังไงก็โดนหนักกว่านั้นอยู่แล้วคือหนักกว่านั้นอ่ะคุณบอกว่าผมอ่าโดนหนักกว่านั้นอยู่แล้วแค่พักงานแค่นี้คุณยังให้ไม่ได้เลย
ขอข้าวหน่อยดิมีข้าวปะ
มีฝั่งมุมมองตำรวจ
ใช่ใช่
พูดหน่อยไหมฝั่งมุมมองตำรวจเนี่ย
ผมเลยผมเลยไม่โอเคเนี่ย
นี่ตรงหมดเลยไหมครับตำรวจไม่น่ามีใช่ไหมมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคือหลักๆอ่ะเขามาต้องการที่จะให้พักนะพักงานนะเบิร์นถูกไหม
ใช่
คือเขามาเขามาสอนอเพื่อที่จะแบบเอาง่ายว่าต้องการเอาโทษนะเบิร์นแต่ว่าทางตำรวจเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้เพราะต้องรอนายอิน
ใช่ครับ
แต่แต่พอจะรอนายอินเนี่ยทางโอเคเนี่ยไอ้เรื่องที่มันมีเรื่องมีอะไรผมผมรวบนะผมจะไม่พูดถึงเอาแค่ว่าอ่ะโอเคมันต้องการอ่ะจุดประสงค์มาเลยก็คือต้องการให้พักงานนะเบิร์นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอนายอินได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะเพราะว่าตอนนี้จะ lk จะผิดหรืออะไรครับดำเนินคดีได้ปกติแต่แค่ตอนนี้ผมแค่ไม่ยอมในเรื่องของน้าเบิร์นครับ จะโดนอะไรพวกผม
ห้องแอร์อะ
ผมจะมีปากเสียงหรือจะตีอะไรพวกผมผิดอยู่แล้วครับ ผมไม่ได้เถียงเรื่องนี้ด้วยซ้ำผมแค่ไม่ยอมเรื่องนะเบิร์นนะ
น่าน่าจะเป็น feel เหมือนทางตลก็คือ อาจจะติดเรื่องข้าวเหนียวหรือเปล่าคะใช่ไหมคนที่ชื่อข้าวเหนียวส่วนฝั่ง LK ติดเรื่องพี่เบิร์นถูกไหมฝั่งฝั่ง
อ่ะแล้วคนที่ชื่อข้าวเหนียวเขามีอะไรครับ
ตลติด ก็คือ เพราะว่าก่อนก่อนประเทศลีอะค่ะ ทางคุณคุณข้าวเหนียวเนี่ยโดนจับอยู่ในสอนอแต่พอเข้าเมืองมาปุ๊บหมอยังไม่ครบ คุณข้าวเหนียวกดไปเกิดที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะซึ่งจริงๆคุณข้าวเหนียวต้องโดนจับไป เพราะว่าตีตลก่อนที่ดี
ครับอันนั้น อันนั้นตำรวจก็จัดการเลยครับ หรือว่าจะคุยกันก่อนได้ครับเอาไง
อืมคือตอนนี้คือติดเรื่องนั้นแล้วก็ใส่ใส่กันไปแล้วใช่ไหมเนี้ย
เพราะว่ามูลมูลมันมาจากการตัดสินใจที่มันมันแบบมันไม่ได้คำตอบอะครับ
อ่ะแล้วเหมือนคุณข้าวเหนียวเขาก็อยากที่จะแบบว่าอยากรอเจลพร้อมพร้อมฝั่งของตลเบิร์นใช่
ของน้าเบิร์น อ่าคือน้า
ใช่ครับเพราะว่ามันก็ไม่ยอมครับ
ยอมอ่ายอมโดน ใช่ไหมถูกไหมที่ผมเข้าใจ คือไอ้ไอ้เหนียวมันมันมึนเนี่ยมันไม่ยอมเนี่ยเพราะว่าน้าเบิร์นไม่โดนเนี่ยถูกไหมมันต้องให้น้าเบิร์นน้าเบิร์นโดนไปด้วยมันถึงจะไปถูกไหมก็คือ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่มันมันไม่มันไม่พอใจไงตำรวจทำตัวอย่างเงี้ยมันมันไม่ยอมไงมันเหมือนเล่นแก๊งอะครับถ้าฟังจากอ่าหลายข้อมูลที่แบบส่งให้ตำรวจอะไรเงี้ยตำรวจก็น่าพอที่แบบมันมีเหตุผลมากพอที่จะพักงานเขาอะครับ
อืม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 
เนี่ยล่าสุดหน้าสอนอก็มามาบอกว่ามาดิมาดิมันใช่ที่ไหนครับ
ทำโพสต์ทวิตแซ
เข้าใจพอเข้าใจ
หลัง
เออโพสต์ทวิตด่า
หน้าต่อหน้าซึ่งหน้าก็ยังใช้คำพูดแบบเดิม
อืมอันนี้ฝั่งโอเคเขาบอกไปหมดแล้วเคสก็คือมันมีอย่างนั้นเกิดเกิดขึ้นนะ ทางตำรวจจะจัดการยังไงอะทีเนี้ยตอนนี้คือสองฝ่ายจะเอายังไงคือ คือจะแบบไปเป็นเป็นกันอย่างนี้แล้วก็งอมกันฝั่งโอเคก็จะไปงอมอะไรไปที่ทำการ โดนเรียกไปอ่ะ
ไม่เชื่อก็ดูในทวิตได้ครับ
โดนบงโดนใบอะไรบ้าเปล่า
ในทวิตอะไรวะไอ้ซับ
เนี่ยที่ที่ตะตะเบิร์นเขาโพสต์อะพอหลังจากโดนพวกผมตีตายเพิ่งเกิดก็
มันโพสต์ว่าอะไรวะกูไม่ได้อ่านเหมือนกันปะ
เหมือนเมืองสายซ่ามากมั้ง
อืมเดี๋ยวมันโพสต์อะ
มันมีปากเสียงกันจริงๆ
เออ
ตำรวจทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่ามันมีปากเสียงกันสำหรับน้าเบิร์นกับฝั่งโอเค
ผมผมเข้าใจนะครับว่าของตำรวจเขามีคนตัดสินใจอยู่แล้วอะแต่มันก็ควรมีรองครับที่แบบตัดสินใจหน้างานได้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะได้เดี๋ยวรับเรื่องเดี๋ยวคุยกับ
เพราะว่าทางทางตำรวจก็บอกกับผมว่าเออยังไงก็โดนหนักยังไงก็โดนหนักแต่ว่ามันผมพวกผมรอไม่ได้ไง
มันต้องจัดการอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับอย่างน้อยมันควรมีความคืบหน้านิดนึงอะ
คื อ่ะอย่างน้อยก็แบบ เอาเอาน้าเบิร์นพักก่อนอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเกิดว่าพักเราพักน้าเบิร์นแล้วอ่ะพักน้าเบิร์นแล้วรอนายอินเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วอยู่ดี LK มันบ้าเนี่ยอันนั้นอันนั้นก็คือ L ถือว่า LK ผิดเต็มๆเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ถ้าเกิดเราพักแล้วอ่ะอ่ะก็พักกูก็พักให้แล้วอ่ะเหลือแค่รอนายอินมาก็เดี๋ยวลงดาบต่อ แต่คือพักไปแล้วไง แต่ว่าและอยู่ดี
ใช่ครับ
LK ข้างไงเนี้ยอันเนี้ยคือถือว่า LK ก็ถือว่าปัญญาอ่อนนะครับ แต่ว่าในกรณีเนี้ยก็อย่างที่
ใช่ครับ
LK บอกว่าเขาไม่ได้ได้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาไม่ต้องการให้มันโดนแบนโดนอะไรทั้งนั้นอ่ะเขาแค่ต้องการให้มันตรงนั้นอ่ะพักมันไปก่อนได้ไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวนายอินมาอะไรผิดก็ว่าไปตามผิดเลยเขาจะได้สบายใจอะไรเงี้ยก็ไม่ยุ่งละแค่นั้น แต่เรื่องมันมาเป็นอย่างนี้เพราะว่า เพราะ LK มันมันมันไม่พอใจในในสิ่งที่มันเป็นก็คือนะเบิร์นมันจะไม่ได้โดน แต่ว่าทางฝั่ง LK กับอัน LK เองจะกำลังจะโดนเจลใช่ไหมกำลังจะโดนแบบโดนจับโดนอะไรเงี้ยที่มันมาตีมาอะไรเงี้ย
ครับส่วนเรื่องเดี๋ยวผมยืนยันคำเดิมครับคือไม่ได้เถียงหรืออะไรก็คือผิดมันก็ไม่ว่าตามผิดหรือว่าตำรวจจะคุยกันได้หรือว่ายังไงก็
อ่า ผิดว่าตามผิด อืม
คุยกันได้ครับ
อ่ะ
แต่ที่ผมมาพูดตรงนี้คือมันไม่พอใจเรื่องนะเบอร์ใช่
ทำไมไอไอสองเนี้ยน่าจะพอเข้าใจแล้วละพอหยุดคุยกันมันมันเรื่องมันเป็นยังไงทุกคนก็น่าจะรู้ดี ฝั่งฝั่ง LK ก็น่าจะรู้ดีตำรวจก็น่าจะรู้ดี ตัวเองทำอะไรไป LK ก็น่าจะรู้ดีว่าตัวเองทำลงไปเนาะสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่มีใครลืมหรอกนะฝั่งตำรวจก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าน้าเบิร์นเขาสดอยู่แล้วใช่ไหมเขาทรงนี้อยู่แล้ว มันไม่ได้เป็นอะไรหรอก
ซิ่งไปไหนดิ
คือมันมันซิ่งไปเออมันก็ต้องโดนโดนบัฟเป็นธรรมดาถ้ามันไปมีปากเสียงกระทบกระทั่งกันแล้วอะมันก็ไม่ได้มีเป็นเป็นปัญหาอะไรหรอก ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดโปหรืออะไรขนาดนั้นมันเป็นเรื่องเล็กน้อย
ใช่ครับผม
แค่แค่แบบเขาต้องการให้ตำรวจมันพักแค่นั้นเพราะ
ใช่อย่างมันสบายสบายใจทั้งคู่ไง
เออเอาตอนนี้จะเอาจะเอากันยังไงดีกว่าตำรวจยศใหญ่มีมี
อันนี้ทาง LK
มีอะไรยังไงครับ
ต้องไปคุยกับนายกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทาง LK ไปคุยกับนายกเดี๋ยวทางตำรวจขอตัดสินใจเรื่องทางฝั่ง LK ได้ไหมคะว่าแบบหมายถึงว่า ก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่แบบใครโดนใบแดงอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าขอแบบขอขอคุยกันก่อนว่า
ไม่มี
งั้นเอาอย่างนี้เราตำรวจบอกนายกก่อนได้ไหมครับว่าเบรกเบรกเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วคุยกันใหม่เดี๋ยวเอาไงครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเลยค่ะเดี๋ยวตามไปที่ทำการนายกเลย
อ๋อ โอเคครับได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันที่ทำการนายกก็ได้ค่ะ
โอเคครับได้ครับ
ได้ครับตำรวจกลับหน้า
เอ้ยเราไปที่ทำการนายกก็ได้ไป
ไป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 
ทำไมไม่คุยกันตั้งแต่แรกวะไอเชล
คุยแล้วคุยแล้ว ไม่
แล้ว
คุยคุยคุย
คุยดีเลยเพราะผมมา
ใครอาละวาดไม่เพียงพอ
คุยดีกับทุกคนเลย แต่
คุยแล้วคุยแล้ว
โปรเทคคนนั้นก็บอกว่ารอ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 อย่างเดียว
เอ้ยไอ้ซับหารถไปไปหนังกอล์ฟดิ
เออผมมีผมมีรถอยู่
ก็ไม่ได้จะเอาเขาตายนี่ใช่ไหมก็แค่
ไม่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 
พักพักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พอถามแล้วถามว่าใครยศใหญ่สุดอ่ะคุยไอ้แบร์ไอ้แบร์มันบอกตัดสินใจไม่ได้ต้องรอเรียกแค่นี้เรียกแค่มันพักงานอะ
ทำไมเรื่องโง่แค่นี้ปล่อยเป็นอย่างนี้ได้ไวะไอเชลกูหลุดกู
ไม่รู้อ่ะก็ถามมันมันตัดสินใจไม่ได้เนี่ยรอรถหารถกันเนี่ยเพราะแบบทุกทีแบบอย่างแก๊งอย่างเงี้ยแม่งมีหัวแก๊งมันก็ต้องมีรองใช่ป่ะแบบที่ตัดสินใจหน้างานได้อะ
ตอนนี้นายอินไม่อยู่ก็ต้องเป็นแบร์อยู่แล้วไอ้แบร์ปกติมันตัดสินใจได้นะ
เออมันบอกมันบอกว่า
เปลี่ยนไม่ใช่แล้วพี่
มันบอกว่ามันทำไม่ได้ ตอนเนี้ยมันทำได้แค่เจลคนเข้าคุกอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยตอบงั้นนะไม่ไปไม่เป็นมันบอกตัดสินใจไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้พูดยังไงมันก็ตัดสินใจไม่ได้
คนที่ตัดสินใจเมื่อกี้มีแค่ปีกคนเดียว
อ่าแล้วแล้วคนที่ตัดสินใจได้ตอนแรกมันก็บอกถามไอ้สามเหลี่ยมมันก็ไม่พูดว่า
มันก็ไม่พูดอะไรเลย
ว่าว่าใครว่าใครเป็นคนตัดสินใจได้ไอ้แบงก์ก็ไม่พูดไอ้คนตัดสินใจได้ก็ไม่พูด มันก็รอมันก็รอรอรอจนเรื่องบานปลายอ่ะ
เป็นใครก็หงุดหงิดอะสภาพเนี้ย เหมือน
เพราะแบบ
คุยไม่รู้เรื่อง
ลอง อ่าคิดได้เหนียวไอ้เหนียวบ้าๆอยู่อะให้มันไปนั่งห้องขังอะเฮียเบิร์นนั่งห้องแอร์ ล้อมันอะมันคงยอมอะ ไอ้เรื่องอย่างปัญญาอ่อน
ไป
นู่นอะเฮียเบิร์นดีไหมล่ะเจอกันนะ
ก็ตำรวจเซตเนี่ยแหละ